สวัสดีค่ะ สุนันท์ Channel กลับมาอีกแล้วเนาะ มื้อนี้สิมาเฮ็ดกับข้าว สิมาทำกับข้าวกินตั๊ว จั่งซี้ล่ะค่ะ ชีวิตคนอยู่ไกลบ้านไกลเมือง ต่างบ้านต่างเมือง ก็ต้องเฮ็ดกับข้าวกินเองนะคะ ไป มื้อนี้สิเฮ็ดหยังกิน มื้อนี้มีทอดปลาค่ะ อยากกินขนมหวาน แต่ว่าบ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดอิหยังกินขนมหวาน มีนี่ค่ะ มันฝรั่งค่ะ <laughs> สิเฮ็ดหยังกินกับมันฝรั่ง เฮ็ดขนมหวานค่ะ เราต้องทำกินเองนะคะ ทอดปลา ตัวทอดปลากินข้าว มีปลาทอดค่ะ ทอดตัวเดียวก็พอแล้วแหละค่ะ จะกินหลายๆ ทอดตัวเดียวก็พอเนาะ จะสิกินหลาย มันบ่มีแนวกิน เราขาดไม่ได้หรอกค่ะ ของอย่างอื่นต้องมีค่ะ ของอร่อย เดี๋ยวไว้ไปดูว่าอีหยังของอร่อยเนาะ เดี๋ยวไปทำกับข้าวก่อนนะ แป๊บหนึ่ง ขนมหวานเฮาก็มีละค่ะ มันฝรั่ง ผู้ใดบ่เคยกินบวดมันฝรั่งก็เฮ็ดกินโลดเด้อค่ะ สิพาเฮ็ดกินเดี๋ยวนี้ล่ะ ซื้อมันฝรั่งมาหลายอาทิตย์แล้ว มันก็เลยมีของ มันกำลังสิเน่าหน่อยหนึ่ง แต่มันก็ยังบ่ได้เน่าหรอก เน่าหัวเดียว เน่าหัวเดียว ปอกเปลือกก่อนเด้อค่ะ มันฝรั่งนี่ล่ะค่ะ แต่ว่าจริงๆ แล้วก็มีอัน ไปอาทิตย์ที่แล้วก็ได้บักอือมาคือกันนั่นแหละค่ะ อันนี้บักอือค่ะ แต่ว่าก็บ่อยากเฮ็ดบักอือหรอก เพราะมันยังบ่ทันได้เน่า แต่ว่าอันมันฝรั่งมันสิเน่าแล้ว ก็เลย อันสิเฮ็ดมันฝรั่ง บวดมันฝรั่งก่อนเนาะ พ่อแม่พี่น้อง มือแก้วปากข่อยบ่ไหม้หรอ ปลาทอดของเราน่ากินบ่ โอ้ย จะมันมืดเนาะ ไฟมีหลอดเดียว ใส่หลายๆ เถาะประหยัด ปลาทอด เสร็จแล้ว เดี๋ยวสับก่อนเด้อ ตอนนี้สิเฮ็ดกะทิกันเด้อค่ะบ่ได้ไปปีนกกบักพร้าวดอก นี่อยู่ในนี่กล่องนี่แล้วค่ะกะทิ ผง เสียบกะทิผง กะสิละลายกะทิผงก่อนนะคะ สิไปฆ่าแต่ปีนกกบักพร้าวก็บ่ได้กินเด้อค่ะ ต้นบักพร้าวก็บ่มีดอกค่ะ กินกะทิผงกะทิกล่องไปก่อน เฮ็ดง่ายๆค่ะ ไม่ยากยุ่งยากลำบากหรอกค่ะเอากะทิผงนี่แหละค่ะใส่ในขวดนี่แหละค่ะ มันลงยากตายห่ามันแท้อะไรที่นี่ เราก็จะใส่อยู่ประมาณนี้เด้อค่ะ นี่แหละค่ะ นี่ ขีดประมาณนี้ เนาะ เดี๋ยวไปกรอกน้ำก่อน กรอกน้ำก็อยู่ประมาณนี้เหมือนกันนี่แหละเนาะ ปริมาณ 200 ml เขย่าโลดค่ะ กะทิค่ะ กะทิ เป็นกะทิแล้วจ้า ไป ไปเอามันฝรั่งลงทางพุ้น แต่ว่าตอนนี้หิวข้าวก็สิไปกินข้าวอยู่ดอก อ่ะ น้ำก็เดือดแล้วละจ้า ลงไปโลดมันฝรั่งเฮา ตอนนี้ก็เอามันฝรั่งลงหม้อแล้วเด้อ เพราะหม้อมันเดือดแล้ว ล้างออกจักหน่อยก็ได้ เพราะว่ามันฝรั่งมันก็จะเป็นความ อิหยังก็ล่ะ เป็นมันเนาะ เพราะว่ามันฝรั่งมันแช่เย็นมาตั้งแต่ใดแล้ว เพราะว่ามันสิแบบว่านิดนึง ล้างแป้งเขาออกหน่อยนึงอะเนาะ ใส่เกลือลงไปจักหน่อยก็ได้ เราก็จะทิ้งหม้อไว้นี่เลยจ้า หิวข้าวมากเลยตอนนี้ ไปกินข้าวก่อนเถอะ เอาไว้นี่แหละ ไป เราไปกินข้าวกันเถอะ หม่องกินข้าวเพิ่นนั่นกินง่ายง่ายตั่วอยู่โซฟาอันเดียวนี่ล่ะ <laughs> บ่อยากไปนั่งโต๊ะพู้น ขี้คร้าน อยู่หั้นมันบ่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ต ก็เลยมานั่งกินหม้องนี้แหละ กินมันง่ายง่ายหม้องนี้แหละเนาะ มากินข้าวพ่อแม่พี่น้อง ซามถ่าอั่นมันฝรั่งต้มอยู่ในครัว มือสั่นหงิกๆๆเบิดแล้วหิวข้าวตั่ว ขาดไม่ได้หรอกค่ะ ปลาแดกบองตั่วเนาะ เอามาแต่บ้านเรา <laughs> ปลาแดกบองค่ะ โอ๊ย หิวข้าว แซ่บคัก กินกับข้าวหยัง กับข้าวเหนียวนี่แหละค่ะ ข้าวเหนียวเด้อค่ะ ซื้อมาแต่ปากซอย <laughs> ว่าไปมันบ่มีดอกปากซอยอยู่นี่ ซื้อมานึ่งเองนั่นล่ะ จั่งซี้แหละเนาะ คนลาวคนอีสานก็ได้ มาอยู่ไกลปานใดก็ยังขาดบ่ได้อยู่ดอกค่ะ ปลาแดกข้าวเหนียว จ้ำเป๊ะๆอยู่นี่ล่ะ ปลาทอดเราเนาะ ขออนุญาตกินข้าวก่อนเด้อค่ะ หิวข้าว เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งขนมหวานต่อเนาะ ให้มากินข้าวนำกันนี่แหละ หิวข้าวเว้ยฮะ ไปแล่นมาแต่มื้อเช้านี่ยังบ่ได้กินหยังไง ก็ไปแล่นยามมื้อเช้าซุเช้าหั้นแหละ ออกกำลังกาย กิจวัตรประจำวันน่ะค่ะ อร่อยค่ะ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย กินหยังก็กินแซ่บหมดนั่นล่ะ ของบ้านเราเนาะ แต่ว่าบ่มีตำบักหุ่ง คันมีตำบักหุ่งก็สิแซ่บคักกว่านี้อีกอยู่หั้นล่ะ ไปๆ กินข้าว มากินข้าวเบิ่งพ่อแม่พี่น้อง ไปสิไปพาเบิ่งขนมหวาน กะทิ น้ำตาลจ้า รออีกแป๊บก่อนนะ ตอนนี้มันฝรั่งเฮาก็สิได้ที่แล้วล่ะจ้า แป๊บหนึ่งเด้อค่ะ น้ำตาลค่ะ อย่าใส่หลายเด้อ เบาหวานสิถามหาเด้ แต่ฉันมักหวาน <laughs> อุ้ย ทำขนมหวานมันก็ต้องหวานสิเถาะ ใส่ลงไปอีกโลด ใส่หลายก็หวานหลาย เท่านั้นตั๊วเนาะ ใส่หลายก็หวานหลาย ฉันบอกแล้ว ใส่หลายก็หวานหลาย แซ่บหลาย พี่ มาค่ะ ทำขนมหวานนะคะ ก็ยังว่าอยากกินขนมหวาน บักอือก็มีอยู่ แต่ว่ามันบักอือบ้านเฮา เป็นบักอือของอาราบิก บัดทีนี้มันก็เลยมีมันฝรั่งเหลืออยู่ ไปซื้อมาอาทิตย์ก่อนนี่ ก็เลยเฮ็ดมันฝรั่งบวดหวาน ทำหวานกิน อยากกินขนมหวานเนาะ โอ้ย บักพร้าวก็บ่มีดอกค่ะ บ่มีไผไปขึ้นต้นบักพร้าวให้ ก็เลยเฮ็ดกะทิผง ตอนนี้ก็กำลังเขย่ากะทิผงอยู่จ้ะ ใส่ขวดเองนี่ล่ะค่ะ ไปใส่มันตีหยังยงหยังยาก เทผงใส่ในขวดนี่ แล้วก็เอาน้ำใส่แล้วเขย่าเขย่าไปเรื่อยๆค่ะ สิเทกะทิลงแล้วเด้ พอแล้วตั๊ว สิกินแล้วแหละพุ้น อุ้ย ไผว่ามันบ่ข้นพุ้น มาเบิ่งแหน่พุ้น โอ้ ใส่เยอะก็แซ่บเยอะ ใส่หลายก็แซ่บหลายตั๊วกะทิ พุ้นล่ะ เบิ่งแหน่บัดทีนี้ เป็นตาแซ่บบ่ <laughs> แป๊บหนึ่ง ตัวบัดนี้มันถ่ามันฮ้อนตั๊ว นี่เห็นอยู่บ่ กำลังฮ้อน อุ้ย ฮ้อนแล้วล่ะ ปิดไฟโลด ปิดค่ะ อุ้ย หอมกะทิ เดี๋ยวเราหาถ้วยไปกินขนมหวานก่อนนะ ถ้วยเราก็จะกิ๊บเก๋ ยูเรกา มีหู น่าลงน่ารักเนาะ ไปแล้ว เอาเล็กๆ แค่นี้แหละ นี่ล่ะค่ะ หน้าตาของบวดมันฝรั่งค่ะ เป็นจั่งใด เป็นตากินบ่ บวดมันฝรั่ง <laughs> ผู้ใดพาเฮ็ด เฮ็ดกินนั่นตั๊วเนาะ บ่เฮ็ดกินสิได้กินบ่ สิมาคาแต่บอกว่าอยากกินอันนั้นอยากกินอันนี้ บ่เฮ็ดมันก็บ่ได้กินเด้อจ้า มื้อนี้ก็สิลาไปแล้วเด้อค่ะ กินข้าวอิ่มเรียบร้อยแล้วก็สิกินขนมหวานตั๊วเนาะ ขนมหวานแล้วๆ ให้เบิ่งแล้วล่ะ จั่งซี้ล่ะค่ะ ชีวิตไกลบ้านไกลเมือง อยากกินหยังก็เฮ็ดกินเอง เฮ็ดกินมันโลดล่ะ มีหยังอยู่ในเฮือนก็เฮ็ดกินไปค่ะ เนาะ แนวมันใดมันสิแซ่บก็เฮ็ดกิน อยากกินหยังก็เฮ็ดกิน มีหยังก็ใส่ลงไปก็กินได้หมด ก็แซ่บหมดนั่นแหละเนาะ <laughs> มื้อนี้ก็ไปแล้วค่ะ ขอลาคุณผู้ชมแล้วค่ะ อีกครั้งหนึ่งเนาะ ฝากแหน่เด้อจ้า กดไลค์ กด Subscribe เพื่อก็จะเป็นกำลังใจให้เฮ็ดคลิปต่อๆ ไป เนาะ วันนี้ก็ไปแล้วค่ะ